สวัสดีครับ จากร้านธนภูมิการเกษตรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องหยอดข้าวโพด สี่แถว สามถังปุ๋ยนะครับ อิสระนะครับ ตัวนี้นะครับ อิสระจากตรงไหนนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดขายอิสระนะครับ สามารถหยอดบนเขาได้นะครับ เมื่อเจอแรงต้านของนะครับ ครับ จะเป็นตัวอัดสปริงเองนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถหยอดเป็นพื้นที่ลาดชันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ สามถังปุ๋ยนะครับสแตนเลสนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ จะเป็นสองแถว ตัวน้ำหยดนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง ระยะได้เองนะครับ ของลูกค้าสามารถตั้งได้เลยนะครับ จะเป็นสองแถวปกติหรือ น้ำหยดนะครับผม หางก็จะเป็นชุดหางรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นชุดอิสระนะครับผม ชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดอิสระ บนพื้นที่ลาดชันในระดับหนึ่งสามารถหยอดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลปเปอร์นะครับ ทำรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำรุ่น สามารถ ปรับได้นะครับ ว่า จะเป็น รอบจัดหรือรอบช้านะครับ สามารถ ทำรุ่นข้าวโพดนะครับ อ้อยนะครับ เป็นตัวเดียวกันสามารถทำได้หมดเลยครับ ชุดปีกนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นใบผานแท้หรือจะเป็นเหล็ก เย็นธรรมดาก็ได้นะครับ ชุดหางก็จะเป็นชุดอิสระเหมือนกันนะครับ ชุดหางก็จะเป็นชุดอิสระเหมือนกันนะครับ ขึ้นลงตามระดับนะครับ ถังปุ๋ยนะครับ ถังใหญ่นะครับสแตนเลสนะครับ เป็นระบบชุดเกลียวนะครับ เป็นระบบชุดเกลียวนะครับ เกลียวปั่นนะครับ บรรจุ ได้ ปุ๋ยหนึ่งลูกเลยนะครับ ชุดนี้นะครับห้าสิบโลครับ ชุดระบบชุดระบบเพลาขับของเราจะเป็นชุดระบบเพลานิ้วทั้งหมดนะครับ ตัวริปเปอร์ก็เพลานิ้วนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพด ขาธรรมดานะครับ จานแหวกธรรมดานะครับ จะสามารถขยับร่องได้ตั้งแต่หกสิบห้านะครับ ยันเจ็ดสิบห้าเลยนะครับ สามารถขยับได้หมด เลยนะครับของเราครับ จานใบใบจานจะเป็นใบผานแท้นะครับ จะเป็นตัวกันต้านครับ จะเป็นใบผานแท้นะครับนี่ครับ เป็นใบผานแท้นะครับ เพลาจะเป็นเพลานิ้ว ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็จะอิสระทั้งหมดนะครับ ชุดหางครับ บนพื้นที่ลาดชันในระดับหนึ่งตัวธรรมดาก็สามารถหยอดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขาลาดชันจริงๆนะครับ ต้องเป็นแนะนำเป็นขายอิสระนะครับ จะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่านะครับ จะเป็นชุดอิสระทั้งขานะครับ แล้วก็ ใบชุดท้ายนะครับ จะเป็นอิสระหมดเลย อะไหล่เราหาง่ายนะครับ ราคาประหยัดครับผมออกจากโรงงานแท้นะครับสแตนเลสนะครับ เป็นทุกสแตนเลสทุกลูกนะครับ นี่ครับสแตนเลสทุกลูก ระบบขับเคลื่อนจะดึงจะเกี่ยวเม็ดมาจากด้านล่างนะครับ จะเกี่ยวเม็ดมาจากด้านล่างนะครับ และของเราจะเป็นระบบสองชั้นนะครับ ใส่เม็ดด้านท้ายนะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูระบบช่องยิงได้ด้วยนะครับ เม็ดจะถูกเกี่ยวออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นยิงนะครับ ไม่ใช่รุ่นมะเงกนะครับ ไม่ใช่ตัวกวาดด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวจับนำศูนย์ครับ ระบบการแม่นยำจะมีมากกว่า ระบบยิงข้างนะครับ ตัวบังโซ่ของเราจะเป็นสแตนเลสนะครับ สปริงสามารถปรับระดับ ความแข็งได้นะครับ ปรับง่ายนะครับ ชุดชุดความแข็งของเราปรับชุดนี้นะครับ ความแข็งนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะเราต้องการมากน้อยครับ ชุดหางของเราจะถอดได้หมดนะครับ เนื่องจากเป็นชุดสลักนะครับ ไม่ใช่ตัวเชื่อมตายนะครับ จะเป็นชุดอิสระหมดนะครับ ถอดประกอบแล้วก็ถอดออกได้ทั้งชุดเลยนะครับ หางนะครับ ตัว ripper เราก็เหมือนกันนะครับ จะถอดอะไหล่ได้ทุกชิ้นเลยครับ แล้วตัวเครื่องของเราจากของร้านธนภูมินะครับ ร้านธนภูมิการเกษตรนะครับ จะมีเลขเนมเครื่องนะครับ แล้วก็วันผลิตนะครับ ตีอย่างชัดเจนนะครับผม ระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะครับ ของเราสินค้าจากโรงงานครับผม ส่วนสินค้าตัวแทนก็มีนะครับผม ส่วนเราแจ้งรายละเอียดให้อีกทีนะครับ ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ สามารถไปรับที่ตัวแทนได้นะครับผม ครับ
โอเค
วันนี้อาจจะไม่ครบนะครับ วันนี้เป็นงานที่จัดส่งลูกค้านะครับ ของเรามีตั้งแต่สองแถวอิสระนะครับ สามแถวอิสระ สี่แถวอิสระนะครับ ripper นะครับ แล้วก็ผานนะครับ ผานพวนผานหกนะครับ แต่ว่าคิวตามรอบนะครับผม เช็คตารางคิวได้จากแอดมินได้นะครับ ครับ จากร้านธนภูมิการเกษตรก็ขอขอบคุณทุกทุกคนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ